นี่ สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้รจนาไปเก็บมะม่วงมาค่ะ ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าแดดดีเหลือเกินค่ะ บรรยากาศแดดร้อนๆ <laughs> มือหนึ่งก็เลยถือร่ม มือหนึ่งก็เลยถือตะกร้านะคะ วันนี้รจนาจะไปส่งอ๋อมแอมกับอังเปาที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าอ๋อมแอมกับอังเปามา รจนาไปรับอังเปามาก่อนอ๋อมแอม เพราะว่าอังเปาไม่สบายนะคะ ตั้งแต่วันพฤหัสก็เลยจะเห็นคลิปของพ่ออ๋อมแอมไปรับอ๋อมแอมคนเดียวนะคะ เห็นหลายคนคอมเมนต์ถามว่าอังเปาไปไหนไม่เห็นอังเปารจนาไปรับมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วค่ะ ส่วนอ๋อมแอมนี่พ่อไปรับวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาของไปส่งด้วยค่ะแดดแรงมากเลยค่ะ วันนี้ เมื่อกี้รดน้ำมาส่งค่ะ เจ้าดื้อนอนอยู่บนกระท่อมสบายใจเลยค่ะ ลมพัดเย็นดี บนกระท่อม
สวัสดีค่ะ กินข้าว
กินอะไรคะ กินข้าว
หนูทอดไข่แล้วก็กินผัดหน่อไม้กับผัดผัก
อ่า ผัดผักออมแอมมาทีหลัง ก็ยังเล่าไม่จบค่ะ รจนาไปรับอังเปามาหาหมอค่ะ ส่วนออมแอมก็ต้องอยู่เรียนต่อนะคะ วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็เลยไม่ได้กลับด้วยค่ะ พ่อออมแอมก็เลยไปรับมาทีหลัง กับข้าวเมื่อเช้ารจนาผัดหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้หลังสวนนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะไปเก็บไว้อีก แล้วก็ผัดผักค่ะอังเปากินข้าวลูกจะได้กินยา ปอกเสร็จแล้วจ้า มาค่ะ กินมะม่วงด้วยกันค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ มาจ้ากินบักม่วงน้ำรจนา บักม่วงเฮิมบ่มีน้ำจิ้ม กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินยายัง
ยังต้องรอก่อนไง
โอเค โอเค ไปโรงเรียนได้ไหมพรุ่งนี้
ไปได้
แล้วยาก็หยุดกินได้แล้วนะ มันสี่วันแล้วเขาไม่ให้กินยาเกินห้าวัน มันไม่ดีต่อไตต่อตับ แล้วอาการไหนหายบ้างก็ไม่ต้องกิน ต้องกินครบหมดเลยไหม
น่าจะกินตอนนี้น่าจะต้องกินแค่ยาแก้ไอ
เออโอเค งั้นก็กินแค่ยาแก้ไออย่างเดียวก็พอ จะได้ไม่ต้องกินเยอะ ตอนเย็นก็เหมือนกัน ถ้ามีอาการไหนก็กินแค่อาการนั้น เพราะว่ามันไม่มียาไหนที่ เพราะว่ามันไม่มียาไหนที่ต้องกินจนหมด อืม ถ้าเป็นพวกยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยเขาถึงต้องกินให้หมด อันนี้มันกินตามอาการ อั่งเปาก็งดงดละกัน ถ้าเป็นอันไหนก็ค่อยกินตามอาการ กินแต่ยาแก้ไอ ช่วงนี้มีแค่ไอก็กินแค่ยาแก้ไอ เพราะว่าเดี๋ยวอย่างอื่นก็ค่อยกินน้ำเยอะๆ เดี๋ยวมันก็หายเอง กินน้ำเยอะๆ เป็นหวัดต้องกินน้ำเยอะ
โอเคค่ะ
ๆ เตรียมตัวได้ยัง
ได้แล้ว
ป่ะ เดี๋ยวแม่จะกลับมืดค่ำไม่เห็นหุง เพราะว่าแม่เป็นคนไปส่ง
ไม่เห็นหุง
<laughs> ไม่เห็นมองตาแม่ไม่ค่อยดีไงขับรถกลางคืนไม่ค่อยเห็นแม่ไม่อยากกลับมืด
โอเค
ไป เตรียมช่วยกันเก็บของหนูจะเอาเสื้อผ้าตัวไหนไปบ้างที่ตากอยู่ตรงนู้นกางเกงก็ดูหรือหนูจะหาดูในกล่องนี้ก็ได้ ไม่แน่ใจว่ามันแห้งหมดยัง ถ้าอันไหนที่ยังไม่แห้งหนูก็เอาไปตากต่อที่ห้องนะ
ทำไมมันยังไม่แห้งล่ะ
ยังไม่แห้งลูก เสื้อผ้ามันเยอะมันตากชิดกันเกินไป ไว้หนูค่อยเอาไปตากที่ห้องต่อนะ
โอเค หนูเอาไปแค่ชุดนักเรียนก็ได้
อ่า นั่นแหละ ชุดนักเรียน โอเค ไป เก็บของกัน อั่งเปาอ๋อมแอมมาขนของไว้หลังรถให้แม่น้ำลูก เอาของไปส่งเขาพร้อม ไปโรงเรียนค่ะ นักเรียน เอาดูอีเหมียวมันนอนจะถึงหลังรถอีกอะ
มันเป็นนางพญา
ไป บอกพ่อแล้วเหรอ
บอกแล้ว
โอเค
ว้ายเพื่อนจัง บรรยากาศของ
อันนี้ท้องแน่เลยเนี่ย เออ เห็นข่าวอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์เรานี่แหละ อำเภออะไรเนาะแม่จำไม่ได้
ปลาคำเหรอ
อันนี้
บ่ฮู้ที่ว่าฟ้าผ่างัวตายแปดตัวแหมเอ้ออยู่ประคำบอกบ่แม่นที่ว่าอยู่บุรีรัมย์เนี่ย เขาเฉือนงัวทั้งเป็นน่ะ เฉือนขาเฉือนแขนไปอ่ะ
อืม
โจรน่ะ
อืม
โหดร้ายมากเลยแม่แบบ โอ้ยแม่แล้วแม่คิดตามว่างัวน่ะมันต้องเจ็บแค่ใดตอนที่เขาเฉือนมันทั้งๆที่มันบ่ทันได้ตายอ่ะ
อ้าวเห
อืม
เปาก็ลองคิดเบิ่ง
รอเขาคือเฮ็ดจั่งซั้น
อืม
มันวิปริตมันโรคจิตมันคนบ่ดี แล้วก็อีกที่หนึ่งฟ้าผ่าวัวตายแปดตัว นอนตายองลงเองเลงเลยฝนตกมันก็เลยไปเข้าฮ่มไม้เป็นตาย้านแฮง ถึงแฟลตแล้วค่ะ ถึงโกดังแฟลตแล้ว วันนี้วันอาทิตย์แฟลตที่เขารับร้านเล็กๆปิดค่ะ รจนาก็เลยมาส่งที่โกดังค่ะ ให้เด็กๆเอาไปส่งนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หมูสวรรค์หมูฝอยค่ะ แล้วก็จะเดินทางต่อค่ะ ไปนางรอง ไปหอพักค่ะ
กางเกงในจะหลุดตูด
เอิร์ธ เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บนะ
สิบค่ะ
เอิบน้ำตาจะไหล ถึงแล้วค่ะ ไป ขนของลงกัน อืม โอเค ถึงแล้วค่ะ ห้องเด็กๆ
โอเค
อ่า เก็บไว้
เราเข้าแถวเจ็ดโมงครึ่งมา
โห
อ้าว
<laughs> แย่เลยทีนี้ต้องตื่นเช้ากว่าเดิม
อ้าว
นี่ผอ.คนใหม่ค่ะ
ที่จะได้ฟังไปเดินสิคะ
เอาเปิดไฟอยู่นี่ เปิดตรงไหนอันนี้เปิด
เปิดตรงหมองห้องน้ำ
อ้าวเหรอ
จะมาจัดครัวค่ะ
โอ้ ใช่ ก็จะได้อะไรเนี่ยเปิดยังไงเอาโต๊ะมาแล้ว โอเค
ได้ไหม
โอเค ไม่มีปลั๊กทอดไข่อ่ะอ๋อ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้ข้างนอกนั่นก็ได้
อืม
ไข่สุก ตั้งไว้ระหว่างวันที่เราไป
แก้วไปไหนไม่รู้แต่
น่าจะเอาออกแล้วมันมีอันนึงที่หนูหยิบออกตอนแตกอะตอนขากลับ
อืม มันไม่มีที่ เออ อันนี้เราสามารถห้อยอะไรได้นะ
อืม
มันจะได้เรียบร้อย
Yes sir.
แล้วก็อันนี้ก็งุมไว้ อ้าวแล้วตะกร้าเวลาเข้าล้างจานเสร็จงุมไว้ใส่ ที่แรกเป็นของอันนี้แมันบ่
แมนอันนั้นหนูเอาไปใส่ไว้เฉยๆเดี๋ยวหนูก็เอาออก
อ๋อ
แต่จริงๆหนูก็มีชั้นวางอยู่นะ
เหรอ
อืม
อืม เอานี่ไว้ห้อยของก็ได้เผื่อ คราวหน้าเราได้ใช้พวกนี้ เป็นของของห้อยได้ ไม่ก็ห้อยข้างบนก็ได้นะ ถ้าเกะกะข้างล่าง มีที่ห้อยเยอะอยู่ นี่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 
เยอะ
เออ นั่นแหละ โอเคค่ะ เสร็จแล้วครัวน้อยๆดี อันนี้หิ้วไปโรงเรียนก็ได้นะเนี่ย
โอ้ยมัน กระหลายกระเป๋าโพดเพราะว่า เราเราเอากระเป๋าไปใบเดียวแล้วก็ใส่ได้ครบทุกอย่างแล้วอะ
เอาไว้เวลาแบบนึกอยากขายของเมื่อไหร่เสียง เอาไว้เวลานึกอยากขายของเมื่อไหร่ก็ค่อย
เก็บไว้บนหลังตู้เสื้อผ้าไปข้างในอะนะข้างบนนะ
แป๊บนึงนะ
จะได้ไม่เกาะ เอาไปเก็บไว้ชั้นสอง
แล้วก็จะใส่ของขายอ่ะ
อ๋อทำอย่างนี้
เออ
อ่าโอเคค่ำแล้วแม่จะกลับแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ
บายบายตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเย็นนี้กินข้าวกับอะไรกัน
มาม่า
โอ้มีประโยชน์จังเลยลูก
ก็ก็ไม่จริงๆก็อาจจะไม่กินเพราะว่ามันมีเค้กมีอะไรเยอะแล้ววันเนี้ยหนูกินขนม
แล้วเมื่อเช้ากินผัดผักกินข้าวไหม
หนูกิน
กินหนูกิน
อ่า
หนูกินกับทอด
อืม มีไม่มีไข่เลยเหรอ
ยังไม่อยากทอดร้อยค่ะ ทอดยังไงคะ
เออ ทำไมมีแต่หม้อข้าวไม่ไม่เห็นมีหม้อข้างในมีไหม หรือมี
มีแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อ่า โอ้
<laughs> น่า
คันคันอันนั้นก็สั่งไข่ซื้อไข่มาไว้ถ้าต้มกินแทนข้าวแลงอย่างน้อยมันก็จะได้มีโปรตีนแล้วก็อยู่ท้องดีกว่ากินขนม
ก่อนอื่นต้องหาปลั๊กให้เจอก่อน
อ๋อใช้หม้อหุงข้าวต้มก็ได้ไข่
เดี๋ยว มีปลั๊กเหรอ
มี
โอเค
หม้อกาต้มน้ำร้อนก็มีปลั๊กอยู่ข้างในนั่นแหละโอเคแม่กลับแล้วมันจะค่ำทางแม่ขับรถบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวรจนาก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะมาคนเดียวค่ะ นี่ค่ะซอยอังเปาก็จะอยู่ข้างโรงเรียนนะคะข้างรั้วโรงเรียนเลย นี่ อันนี้จะเป็นรั้วโรงเรียนนะคะฝั่งขวามือ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นวัดแล้วก็หอพัก ก็อยู่ฝั่งข้างๆรั้วโรงเรียนค่ะฝั่งซ้ายมือค่ะ หอพักอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็โรงเรียนอยู่ฝั่งขวามือ โรงเรียนก็จะเป็นกำแพงยาวเลยค่ะ เด็กๆไปโรงเรียนตอนเช้าก็จะเดินไปค่ะเดินอ้อมไปข้างหน้าโรงเรียนนะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะรจนาขอตัวขับรถก่อนค่ะ มองไม่เห็นทางเลยค่ะมืดฟ้ามัวดินไปหมดเลย ขอให้ผ่านตรงนี้ไป ให้เร็วค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> อยู่กับช่องรจนานะคะ ต่อจากเมื่อวานรจนากลับจากไปส่งเด็กๆก็ฝนตกกลางทางหนักมากเลยค่ะ ก็มาถึงก็เกือบค่ำแล้วค่ะ ค่ำแล้วแหละ เพราะว่าไปส่งเด็กๆรจนากลับมาก็หกโมงกว่าๆมาถึงบ้านก็ทุ่มหนึ่งแล้วทางก็เละมากเลยค่ะ ก็เลยอาบน้ำทำกับข้าวกินข้าว แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อนะคะ เช้าวันนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ พี่นายก็ทำอะไรเนี่ย อ้าว
ถอดเชือกที่ผูกทำบันไดลิงให้รจนาครับ
โบแมน <laughs> ไม่ได้ทำบันไดลิง
ถอดออกเอาเชือกไปใช้ครับ
ไปใช้ทำอะไร
จะไปขัดห้าง
อ่า ห้างใหม่มาแล้วค่ะ
ไปขัดห้างใหม่
ห้างใหม่มาแล้ว
เป็นห้างที่น่าจะท้าทายที่สุดแล้วก็ห้างนี้น่าจะทำยาก แบบท้าทายแบบมันเป็นห้างที่เราต้องทำแขวนเอาไว้เนาะแขวนเอาไว้จากกิ่งไม้เนาะแต่ก่อนนี้ที่ทำห้างก็จะเป็นห้างที่เราเอาไปเอาไม้ไปพาดกับกิ่งไม้ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะหากิ่งไม้หาง่ามไม้พาดยาก
อืม
มันจะมีกิ่งไม้กิ่งเดียวเราก็สามารถทำห้างแขวนได้แล้วเนาะ
ห้างแขวนเนี่ยถ้ามองเปรียบเทียบให้นึกภาพว่าเป็นยังไง
ก็มันมันเป็นห้างลอยฟ้าเลย
ชิงช้าสวรรค์
ก็แค่มันเออมันแขวนไว้ข้างบน
อ่า มันชิงช้าสวรรค์ค่ะ ให้ให้นึก
ก็จะทำ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่พยายามแบบมันเป็นความท้าทายมากเลย
สุดยอดเลย ห้างใหม่ท้าทายกว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวมาดู
เพราะว่ามันส่วนมากมันจะหากิ่งไม้ที่เราจะทำแบบห้างที่เอาไม้ไปพาดกับกิ่งไม้ที่มันจะมีกิ่งไม้ที่เท่าๆกันทั้งสามมุมหรือว่าสี่มุมมันหายากมันหายาก
นึกภาพไม่ออก รจนาก็นึกภาพแต่ชิงช้าสวรรค์นั่นแหละค่ะ นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง
เอาต้นต้นไม้บางต้นน่ะมันก็มีกิ่งไม้ไปอย่างนี้เนาะกิ่งไม้ไปอย่างนี้กิ่งไม้ไปอย่างนี้แล้วบางทีมันกิ่งไม้มันมันไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เราจะทำ
อืม
เราก็ต้องทำแค่เอาไปเอาไปแขวนแล้วกิ่งไม้กิ่งเดียวที่มันมีกิ่งเดียวออกมานะเพราะส่วนมากต้นไม้แต่ละต้นมันก็กิ่งมันจะไม่ค่อยเสมอกัน
อืม อืม อ่าฮะ
เราก็ทำห้างยากเนาะถ้าทำห้างกับกิ่งไม้มันทำยากแต่ถ้าเราทำห้างแขวนน่ะมีกิ่งไม้กิ่งเดียวมันก็สามารถทำได้
อ่า ค่ะ อืม
แต่ว่าจะทำแบบไหนนี่โอ้โห
รอดู
มันเป็น มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลย รอดูครับ รอติดตามดู
ค่ะ รจนาก็หลายคนก็คอมเมนต์ถามว่ารจนาทำไมไม่มานอนห้าง ช่วงที่ปิดเทอมเมื่อกี้รจนาก็อยู่กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ห้างพี่นายก็ผุเยอะแล้วค่ะ ไม่ได้ไปซ่อมแซมห้างใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะไม่มีบันไดค่ะ มีประมาณสองห้างที่มันสูงมาก แล้วมันก็ไม่มีบันได รจนาก็ไปไม่ได้ ส่วนห้างที่มีบันไดก็ผุพังแล้วค่ะ ไม่ได้ซ่อมแซม เดี๋ยวเราดูห้างแขวนค่ะ ขอเรียกว่าห้างแขวน ว่ารจนาจะขึ้นได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอาจจะไปถึงสถานที่จริง อาจจะไม่ได้แขวนต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็ใช่
อ่า ต้องดูหน้างาน
เรา เราก็จะหาวิธีทำยังไงให้มันทำห้างให้ได้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันดูค่ะ
แต่ แต่ว่าไปมองดูต้นไม้แล้วจินตนาการดูมันทำห้างแขวนแบบ <laughs> เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลย
<laughs> เดี๋ยวลองไปดูค่ะว่าจะทำอยู่ตรงไหน ทำอยู่จุดไหนนะคะ รอติดตามช่องนายคนเดินป่าแล้วก็เด่นเดินดงนะคะ ช่องเด่นเดินดงก็มีนะคะ เปิดนานแล้วค่ะ บางคนยังไม่รู้ คิดว่าอ่าพ่อออมแอมมาทำคลิปกับพี่นายเฉยๆ ไม่มีช่อง เด่นเดินดงมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ ชื่อช่องเด่นเดินดงค่ะ ตอนนี้ก็นั่งตัดคลิปอยู่ค่ะ กำลังเรียนรู้ ก็ฝากเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แก่อย่าง
แกะยากอะ มันแน่น เราต้องแกะเอาเชือก เพราะว่าเราไม่มีเชือกค่ะ
มีเชือกดึงไม้ขึ้นไป
เชือกมันก็แพง
แพงแพงมากเลยเขาขายเป็นเป็นขายเป็นกิโล
อืม อืม รีวิวกระเป๋าดีกว่า ว่าเตรียมตัวไปห้างมีอะไรบ้าง
เชือก
เชือก
ซิตี้
เซฟตี้
บ่ได้ไปห้างไปเฮ็ดห้าง
ไปทำห้างค่ะ เต็นท์อย่าลืมเต็นท์ ฝนตก มีเต็นท์ มีมีด มีไม้ขีด ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะไม่มีไฟนะคะ อ่า นี่คือ แล้วก็น้ำกิน ไม้ขีดไฟจำเป็น ถ้าหลงป่าอีหยังสำคัญสุด
ของป้าน่ะ
ถ้าหลงป่า
ทางออกสำคัญที่สุด
<laughs>
<laughs> หลงป่าก็ทางออกนะสำคัญที่สุด
ไม้ขีด
ไฟแช็ก
อันนี้คือเตาแก๊สแล้วก็หม้อแล้วก็แก๊สปิกนิก กระเป๋า ขากล้อง ห่อข้าว ถ้าเป็นกลางคืนก็จะมีจำพวกไฟแล้วก็อุปกรณ์ทำคลิปก็จะมี
นี่ไฟ
กล้องต่างๆ โซลาร์เซลล์ แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่แน่ใจว่าจะทำห้างเสร็จไหม ไม่น่าจะเสร็จค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปค้าง
น่าจะเสร็จ
น่าจะเสร็จก็ค่ำ แล้วก็กล้องพี่นาย กล้องเสียแล้วนะคะ กล้อง GoPro ก็จะใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายภาพก็อาจจะไม่ชัดเจน
แล้วก็อาจจะมันมันอาจจะช้าบางทีเราติดตั้งกล้องไม่เหมือนกล้อง GoPro มันเอาไปหนีบตรงไหนก็ได้เนาะมันเป็นตัวหนีบแต่ว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่
มันลำบากต่อการติดตั้งเนาะ
ถ้าเป็นกล้อง GoPro เนี่ย กล้อง GoPro ตัวนี้เสียแล้วครับมันจะเสียปุ่มกดตัวนี้แหละมันกดไม่ติดแต่ว่ามันเปิดกล้องมันเปิดได้ตัวนี้มันเปิดแต่ว่าตรงนี้มันไม่ติดกดยังไงก็กดไม่ติดเนี่ยกล้อง GoPro น่ะมันไปหนีบกับกิ่งไม้ก็ได้เนี่ยหนีบหนีบแบบหนีบไปตรงไหนก็หนีบได้นะกล้อง GoPro มัน
อืม
มันถ่ายเร็วได้เลยแต่ว่าถ้าโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์อันอันนี้ผมแปลงแปลงเอามาใช้มาใช้หนีบกล้องโทรศัพท์อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าขาอะไรนะขาพัดลมพัดลมที่ใช้กับรถหกล้อ
พัดลมติด พัดลมติดตั้ง
ก็แปลงเอามาหนีบแล้วก็ทำนี่ทำเอาไว้ใส่โทรศัพท์แต่มันจะเทอะทะแค่นั้นเองมันเทอะทะแล้วก็เวลาไปหนีบอ่ะมันส่วนมากกล้องหลังอ่ะกล้องหลังมันจะชัดกว่ากล้องหน้าเนาะแต่เราไม่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันใช้มันใช้ค่อนข้างยากเราก็ต้องใช้แต่กล้องหน้าใช้กล้องหน้าบางทีบางท่านก็เห็นว่าอ้าวนายถนัดขวาทำไมใช้มือซ้ายที่ไหนได้เราใช้กล้องหน้ามันก็เลยเหมือนเราแต่ตามจริงเราก็ใช้มือขวานี่แหละเนาะมือขวาทานข้าวมือมือขวาจับมีดจับอะไรแต่พอไปอยู่ในคลิปมันดันเป็นมือซ้าย
อืม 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 ใช่ อืม
เพราะว่าเราใช้กล้องหน้าบางทีก็ใช้กล้องหลัง
อันนี้คือทีมงานพี่นายนะคะ
ทีมงาน
ทีมงานคือขากล้อง
กล้องอันนี้ก็คือทีมงานคือขากล้อง
<laughs> ทีมงาน
เนี่ยตัวเนี้ยนะมันจะเป็นตัวหนีบแบบมันใหญ่เทอะทะแล้วก็พกพายากแต่กล้อง GoPro ตัวนี้นะเรามีกระเป๋าเสื้อเราใส่กระเป๋าเสื้อได้เลย
อืม
ใส่กระเป๋าเสื้อพอเห็นอะไรปุ๊บจกออกมาได้เลย
จุก
จกมาแล้วก็ถ่ายได้เลย
<laughs> ล้วงออกมา ก็บางคนก็ถามว่า
เนี่ย
เออ ตั้งกล้องใครไปถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างนี้แหละค่ะ เอากล้องไปหนีบไว้
อ๋อไม่มีไม่มีใครถ่ายให้ ก็หนีบเอาบางทีเราก็ปีนป่ายขึ้นไปหนีบอยู่ไกลๆนู่นแหละ
อ่ะ อ่า
เออไอตอนที่เราปีนขึ้นไปแล้วเราลงมาคืนเราก็ตัดทิ้ง
อืม
แต่ว่าบางทีอาจจะเด่นอาจจะได้ช่วย จับกล้องอยู่และช่วยถ่ายทำอยู่
เพราะว่าคลิปนี้ไปสองคนค่ะไปช่วยกัน
ไปสองคน ช่วยกัน
อืม
ถ่ายทำแต่ว่าบางทีก็เด่นก็ถ่ายทำคลิปของเขาแต่ว่ามุมกล้องมันต่างกันเลยนะเพราะว่าเด่นก็อยู่ข้างล่างผมก็อยู่ข้างบนเด่นก็จะถ่าย
อืม
ถ่ายวิวอยู่ข้างล่างมุมกล้องอยู่ข้างล่างแต่ผมก็จะถ่ายวิวอยู่ข้างบน
อืม
การถ่ายทำมันต่างกันเลย
ในส่วนของใครของมัน
ใช่แต่บางทีถ้าเด่นขึ้นไปช่วยก็น่าจะได้ถ่ายแบบแต่ยังยังไงก็คนละมุมอยู่ดี
ใช่
คนละมุมกล้อง ก็ลองเข้าไป ไปดู <laughs> มุมบางทีมุมกล้องก็ซ้ำกันบ้างเป็นบางบางมุมเนาะ
อืม
เพราะว่าเราถ่ายทำด้วยกัน
ในกรณีที่ไปด้วยกันเนาะ
ใช่แต่ว่าก็จะลงคนละวัน
อืม อืม
อันนี้ก็เตรียมเอาไว้เผื่อฝนตก เตรียมเอาไว้ เต็นท์ก็เอาไปแล้วเนาะเตรียมไว้อยู่
ใช่เต็นท์เอาไปแล้ว
แล้วก็น้ำอย่าลืมเด็ดขาดเลยน้ำ เพราะน้ำอยู่ในป่านี่ ถึงเพียงหน้าฝนมันมีน้ำอยู่แต่ว่าเราก็ต้องต้มอ่ะ
อืม
ถ้าไม่มีจริงๆเราถึงจะเอาน้ำอยู่ในป่า
อ่า
เราก็ต้องเอาน้ำไปเพียงพอ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาอุดหนุนรจนานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายเข้ามานะคะ วันนี้รจนากับพี่ไม้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันที่ห้างใหม่ของนายคนเดินป่ากันค่ะ
ใช่ครับ
เปิดโต เอา power bank ไปนั่ง เอาถุงใส่โทรศัพท์ไปนั่ง